40% ของประเทศทั่วโลกได้เริ่มทยอยเปิดให้เข้าบ้างแล้ว ข่าวนี้เอามาจากองค์การการท่องเที่ยวของโลก World Tourism Organization ลิงก์จะอยู่ใต้วิดีโอนะ ที่ผ่านมาเราก็ลืมไปเลยว่ามีองค์กรนี้ด้วย องค์กรการท่องเที่ยวโลก คือวันก่อนเราพูดถึงว่าองค์การอนามัยโลกก็ได้ออกมาบอกว่าค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิดก็ได้ อย่าเข้มงวดเกินไปนักเลยอะไรอย่างเงี้ย แค่เราปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ด้านสุขภาพ อย่างเช่นใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าเนี่ย แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยเข้มงวดซะจนคือเศรษฐกิจมันเสียหายหนักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ในขณะนี้องค์การการท่องเที่ยวของโลกเนี่ยก็เรียกว่า UNWTO เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ย restart ใหม่ 40% ของแหล่งท่องเที่ยวในโลกเนี่ยตอนนี้เริ่มผ่อนคลายกฎการห้ามเข้าบ้างแล้ว คือเข้าใจว่าคงยังไม่ได้เปิด 100% นะ น่าจะหมายถึงว่า 40% ของประเทศทั่วโลกอ่ะ เพราะเขาบอกว่า จากทั้งหมด 202 ประเทศนะ 202 ที่อ่ะ ก็คือเข้าใจว่าหมายถึง 202 ประเทศเนี่ยนะ มีประเทศที่เริ่มเปิดให้เข้าก็คือประมาณ 87 ประเทศแล้วคือเปิดก็อาจจะยังไม่ได้เปิดหมด อาจจะเปิดทีละติดอะไรเหมือนอย่างยุโรปก็เปิดให้แค่ประมาณ 12 ประเทศที่ปลอดภัย รวมทั้งไทยด้วยเนี่ยเข้าได้ใช่ไหมก็ยุโรปก็ยังไม่ได้เปิดหมดด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็คือหมายถึงว่าเริ่มทยอยเปิดบ้างแล้ว ออฟเชื่อว่ามันไม่มีหรอกที่จะแบบปิดตายไปเลยถึง 2 ปีแบบที่เขาพูดกันว่าอีก 2 ปีถึงค่อยมีวัคซีนหรือว่าอีก 2 ปีถึงค่อยแบบการท่องเที่ยวถึงจะฟื้นหรืออะไรเงี้ย ออฟเชื่อว่าไม่มีทาง เพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันอยู่ในสัญชาตญาณของมนุษย์คือแรกๆเราอาจจะทนได้อะแต่ว่าผ่านไปนานๆปุ๊บเนี่ยจะเริ่มโหยหา มนุษย์เนี่ยคือเกิดมาพร้อมกับการเดินทาง ยกเว้นประเทศที่อุดมสมบูรณ์อย่างเราเนี่ยถ้าสังเกตจากประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ค่อยไปไหน แต่จริงๆก็มีการเดินเรือไปต่างประเทศนะ เพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้บันทึกในทางประวัติศาสตร์เท่านั้นเอง ประเทศของเราก็มีเดินเรือไปต่างประเทศอยู่บ้าง แต่ไม่เยอะเท่าพวกฝรั่งหรอก นอกเรื่องมาเยอะก็คือตามเนื้อหาข่าวตรงนี้ หัวข้อพูดไปแล้วก็คือจากสรุปในข่าวเนี่ยการที่แต่ละประเทศเนี่ยปิดตายเพราะว่าวิกฤตของโควิด -19 หรือโคโรนาไวรัสเนี่ยทำให้ความเสียหายของการท่องเที่ยวของโลกเนี่ยเขาบอกว่าเสียหายถึง 320 พันล้าน US ดอลลาร์คือประมาณ 10 ล้านล้านบาท ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวัดจากอะไร แล้วก็ตอนนี้ก็คือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในโลกเนี่ยที่ทยอยปิดไปเพราะว่าผลของโควิด -19 เนี่ยตอนนี้ก็คือเริ่มเปิดดำเนินการขึ้นมาบ้างแล้ว 40% ก็คือไอ้ที่เปิดน่ะเริ่มเปิดบ้าง เปิด 100% หรือเปิดบางส่วนอะไรเงี้ยประมาณ 40% แต่ว่าไอ้ที่ยังปิดตายอยู่เลยเนี่ยคือส่วนที่เหลือก็คือประมาณ 115 ประเทศที่ยังไม่ยอมทำอะไรเลยยังไม่ยอมเปิดเลย ทีนี้ดูตัวย่อขององค์การนี้แล้วเนี่ยนะก็คือ World Tourism Organization เนี่ยแต่เขามีคำว่า UN ทางซ้ายบนอ่ะ UN เพิ่มเข้ามาด้วยเนี่ย UN ก็คือ United Nation ถ้ามีแต่คำว่า UN เฉยๆเนี่ยเหมือนประมาณว่าองค์กรความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาเอาคำว่า UN มาเติมหน้า WTO เนี่ยเหมือนประมาณว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะเป็นเรื่องระดับโลกเลยขนาดองค์กรอนามัยโลกยังเป็น WHO เฉยๆยังไม่มีคำว่า UN อยู่ข้างหน้าเลยอันนี้คือเป็นเรื่องระดับโลกยิ่งกว่าองค์การอนามัยโลกอีกเพราะมีคำว่า UN คือ United Nations มาเติมข้างหน้า WTO ด้วยก็คือน่าจะเป็นองค์กรการท่องเที่ยวแห่งสหประชาชาติอะไรประมาณนี้นะแสดงว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยการท่องเที่ยวเนี่ยนี่ไงก็คือองค์กร United Nations เนี่ยในนี้เขาบอกว่าองค์การการท่องเที่ยวแห่งสหประชาชาติเนี่ยก็ได้กำลังมอนิเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบจากการระบาดใหญ่เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะจริงๆเขาไม่ได้เงียบหรอกนะเราเพียงแต่ว่ามันไม่เคยมีข่าวใหญ่ถึงขั้นจะทำให้คนทั่วโลกตะลึงได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบลืมไปแล้วว่ามีองค์กรนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนอนามัยโลกไงมันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพใช่ไหมอันนั้นมีบทบาทเยอะ ก็คือตอนเนี้ยตั้งแต่วันที่19กรกฎาคมเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีก 22% ที่ได้ผ่อนคลายกฎการห้ามเข้าเนี่ยคือตั้งแต่15มิถุนาถึง19กรกฎาคมก็คือมีปรับเพิ่มขึ้นอีกที่ผ่อนคลายเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 22% คือแนวโน้มมันยังช้าอยู่อะแต่ว่ามันก็ค่อยๆอะค่อยๆเริ่มต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่วิกฤตโคโรนาไวรัสเนี่ยมันเพิ่งผ่านมาประมาณ4เดือนกว่าๆเท่านั้นเองก็ค่อยๆผ่อนคลายมา87ประเทศแล้วแต่แน่นอนย้ำอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้เปิด 100% 87 ประเทศเนี่ยที่ 100% มีบ้างแต่ก็มีทั้งเปิด 100% กับเฉพาะบางประเทศกับเปิดนิดเดียวอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยก็เริ่มบ้างใช่ไหมแต่ว่าจะเปิดให้กับกลุ่มคนที่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเฉยๆนะก็เป็นนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักเข้ามาก่อนอันอย่างนี้ถือว่าเปิดด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรนับนะ อ๋อนี่เขาก็บอกนี่ไงก็คืออย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้87ที่ที่ว่าผ่อนคลายบ้างแล้วเนี่ยมีแค่4ที่เท่านั้นนะที่เปิดหมดเลยเปิดโล่งเลย <laughs> ไม่มีข้อแม้ไงเปิดหมดแค่4ที่เท่านั้นเนี่ย just four have completely lift all restriction ประเทศไหนยังไม่เห็นบอกเลยในขณะที่อีก83ที่เหลือเนี่ยก็แค่เปิดบางส่วนเท่านั้นเองซึ่งแน่นอนนะไทยน่าจะอยู่ใน83นี่แหละหรือเปล่านะไม่รู้นะไม่รู้เขานับยังไงนะถ้าให้เดานะจากที่เคยนำเสนอข่าวไป1ใน4น่าจะเป็นโครเอเชียแล้วก็ มีอุซเบกิสถานที่เคยพูดไปว่าจะจ่ายเงินชดเชยให้ 3,000 US ประมาณเกือบแสนถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวเขาแล้วติดโควิดอะไรเงี้ย แล้วก็ประมาณ 53% ของประเทศทั้งโลกเนี่ยนี่ไงที่บอกว่า87เอย115ที่เอยน่าจะหมายถึง115ประเทศหรือ87ประเทศเนี่ยก็คือเนี่ย 53% ของ จุดหมายปลายทางทั่วโลกก็คือยังคงหรือ115ประเทศเนี่ยยังคงปิดพรมแดนอย่างสมบูรณ์สำหรับการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวนี่ตอนนี้เป็นอะไรที่ถูกรังเกียจมากเลย ทั้งที่เป็นคนเอาเงินมาให้แท้ๆ ความรับผิดชอบในการเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งจำเป็นเลขาธิการการท่องเที่ยวแห่งสหประชาชาติเรียกอย่างนี้ก็ได้นะก็บอกว่าการเริ่มต้นการท่องเที่ยวใหม่อีกครั้งนึงเนี่ยสามารถทำได้โดยที่มีความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยในที่สาธารณะ และก็ยังช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจยังเดินหน้าต่อไปด้วยต้องเข้าใจนะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในยุคปัจจุบันนี้แล้วไม่ใช่แค่เรื่องของว่าเราไปเที่ยวเล่นหรืออะไรพวกนี้นะคือมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วยถ้าเกิดว่าตั้งแต่เกิดยันแก่เนี่ยก็คือเอาแต่หลบอยู่แต่ในประเทศอย่างเดียวมันเหมือนมันขาดประสบการณ์ชีวิตอ่ะคืออ๊อฟเคยพูดประวัติศาสตร์ไปไงมาตลอดเลยนะถ้าเกิดใครเคยตามอ๊อฟมาตั้งแต่ต้นๆนะอ๊อฟบอกเลยว่าที่ประเทศฝรั่งทั้งหลายเนี่ยเขาเจริญขึ้นมาได้เนี่ยหลายๆอย่างเขาไม่ได้เป็นคนคิดเองนะแต่ว่าเขาเดินทางไงเขาอาจจะไม่ได้มาเที่ยวนะแต่เขาแบบเหมือนประมาณว่ามีการออกเดินเรือตั้งแต่สมัยโบราณอ่ะเพื่อที่จะค้นหาโลกใหม่อ่ะจนกระทั่งเขาก็มาเจอจีนมาเจออินเดียใช่ไหมแล้วก็ได้เรียนรู้วิทยาการต่างๆแล้วก็คือเหมือนว่าเอาไปใช้กับของตัวเองอ่ะจะเรียกว่าลอกไปก็ได้แต่เรียกว่าเอาไปปรับปรุงเอาไป adapt ประยุกต์กับของตัวเองซะมากกว่าจนทำให้เขาเจริญขึ้นมาได้นะ นึกถึงว่าเหมือนเด็กที่เอาแต่เรียนในห้องเรียนกับเด็กที่ออกไปสัมผัสโลกจริงอะไรอย่างเงี้ยอันไหนอ่ะที่เด็กเขาจะได้ประสบการณ์มากกว่ารู้แต่ทฤษฎีหรือว่าออกไปเรียนรู้โลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมัยเนี้ยเขาบอกเวลาประชุมเนี่ยก็จะใช้แอป Zoom ใช่ไหมแอปที่ประชุมออนไลน์ได้เนี่ยแต่หลายๆคนก็พูดเลยนะว่าการประชุมผ่าน Zoom เนี่ยโอเคมันจำเป็นสำหรับยุคโควิดแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยเขาอยากจะไปสัมผัสอยากจะไปเห็นของจริงแล้วบางทีว่าจะท่องเที่ยวผ่าน VR หรืออะไรเงี้ยผ่าน Virtual Reality เนี่ยมันไม่เท่ากับไปเที่ยวของจริง เพราะว่าการเที่ยวเนี่ยเราได้ไปเจอคนจริงๆไงไปเจอบรรยากาศจริงๆมันไม่ได้เหมือนกับในตำราหรือว่าในหนังสือภาพเฉยๆอะไรเงี้ยคือเราได้ไปเห็นของจริงความรู้สึกจริงๆอ่ะมันต่างกัน ก็ในนี้เขาบอกว่าถ้าเรายังคงเดินหน้าผ่อนคลายกฎการห้ามเข้าในการเดินทางต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะถ้าทั่วโลกให้ความร่วมมือกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำให้สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้คนแล้วก็ทำงานร่วมกันก็คือทำให้มันฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จากสถิติขององค์การการเที่ยวแห่งสหประชาชาติแล้วกันโหภาษาไทยนี่ไม่รู้จะเรียกไง UNWTO ก็บอกว่า 87% ของประเทศที่เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย 20% ในนั้น 20 ใน 87 เนี่ยก็คือเป็นเกาะเล็กๆที่พึ่งพาการท่องเที่ยวอย่างมาก อาจจะมากกว่าเราซะอีกถามว่าถ้าประเทศเราพึ่งพาการท่องเที่ยวอย่างมากเลยอ่ะสักครึ่งหนึ่งของรายได้เลยเนี่ยเราจะยังทนปิดต่อไปได้ไหม มันก็ไม่น่าจะได้ใช่ไหมแต่บังเอิญว่าเราพึ่งพาแค่ประมาณ 15% เราก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ41จาก87ประเทศเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปคือสรุปว่ากลุ่มประเทศที่ทำให้มันเปิดขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มประเทศในยุโรปออฟก็ถือว่าเขาเป็นผู้นำในการ reopen ของโลกเลยดีกว่า เพราะว่าถ้ากลุ่มนี้เขาไม่กล้าทำเนี่ยนะโลกก็คงจบอะไม่รู้จะอยู่ในบรรยากาศของความมืดมนไปอีกนานแค่ไหนเพราะว่าถ้ามีแต่พวกเกาะเล็กๆ20เกาะที่เปิดเนี่ยนะ คือเขาก็จะหาว่าอ๋อพวกนี้มันไม่มีทางทำอย่างอื่นแล้วไงมันก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าประเทศในยุโรปซึ่งถือว่าเป็นประเทศชั้นนำประเทศที่พัฒนาแล้วของโลกเนี่ยก็คือเป็นผู้นำในการเปิดครั้งนี้เลยก็น่าจะสร้างผลกระทบอยู่พอสมควร แต่ก็แน่นอนว่าแค่ยุโรปอย่างเดียวก็ยังไม่พอเพราะว่ายุโรปก็ถูกกล่าวหาเหมือนกันว่าช่วงแรกๆพลาดพลั้งใช่ไหมว่าโควิดระบาดหนักก็เลยถูกกล่าวหาว่าเปิดขึ้นมาเนี่ยไม่มีมนุษยธรรมหรือไงอยากให้ประชาชนติดเยอะตายเยอะหรือไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาก็พิสูจน์แล้วว่าพอหลังจากที่เปิดเดินทางระหว่างการรวมทั้งเปิดให้12ประเทศที่ปลอดภัยเข้าได้เนี่ยตอนนี้การติดเชื้อมีเพิ่มขึ้นบ้างก็จริงแต่ว่ายังห่างกับช่วงแรกๆมากแล้วก็การเสียชีวิตก็ยังคงต่ำหมายถึงว่าหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปเยอะๆตอนนี้เขาก็เสียชีวิตน้อยลงมากแล้วก็ต่อให้เปิดเดินทางแล้วเนี่ยก็ยังคงเสียชีวิตน้อยลงยังคงไม่ได้เพิ่มขึ้นมากอย่างที่หลายๆคนได้คิดเอาไว้ในตอนแรกๆในนี้เขาบอกว่าจุดหมายปลายทางส่วนใหญ่ก็ยังคงล็อกดาวน์ ต่อไปอีกนาน115ประเทศก็ยังคงปิดพรมแดนอย่างสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องสำหรับการท่องเที่ยวนานาชาติแล้วก็88ประเทศจากในนั้นก็คือปิดอย่างสมบูรณ์มามากกว่า12สัปดาห์แล้ว ก็จะรอดูว่าที่ปิดอย่างสมบูรณ์เนี่ยจะทนไปได้อีกนานสักแค่ไหนอันนี้พูดเอง ก็จากสถิติที่ UNWTO เนี่ยเขาเก็บมาเขาบอกว่าในตอนสิ้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยการระบาดของโควิดเนี่ยทำให้โลกเนี่ยสูญเสียรายได้ไปถึง 320,000 ล้าน US ดอลลาร์หรือประมาณ10ล้านล้านบาทก็คือเป็น3เท่าของวิกฤตเศรษฐกิจปี 2009 ซึ่งอันนั้นมันประเทศเราอาจจะไม่ได้ผลกระทบเท่าไหร่เคยได้ยินไหมวิกฤต Hamburger Crisis ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากอเมริกาในปี 2009 ที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของอเมริกาล้ม Lehman Brothers หรืออะไรประมาณนี้นะเขาบอกว่าจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคือไอ้10ล้านล้านบาทเนี่ยที่เรางงกันว่าเอาแค่ประเทศไทยประเทศเดียวก็2ล้านล้านบาทแล้วที่เป็นรายได้การท่องเที่ยวทั้งปีของปี 2019 ดูตัวเลขจะน้อยไปไหมคือเขาอาจจะวัดแค่ไม่กี่เดือนไงฉะนั้นถ้าเอาเต็มปีอ่ะมันน่าจะคูณไปอีกสัก3เท่าหรือ4เท่าของตัวเลขนี้นะ ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ คือเข้าใจว่าแต่ละประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเขาคงไม่ได้อยากจะปิดหรอก เพียงแต่ว่าคนของเขาเนี่ยอาจจะเหมือนเราไง กลัวล็อกดาวน์รอบ2เพราะว่าอารมณ์มันตกใจไงตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆเนี่ยมันเร็วมากเลยนะแล้วรัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยก็ตกใจใช่ไหมเขาก็มีตัวอย่างแล้วคือจีนไงจีนเขาล็อกดาวน์ก่อนใช่ไหมเขาก็ทำตามจีนกันหมดเลยก็คือตกใจด้วยเหมือนอยู่ดีไวรัสโผล่มาเต็มคอมเลยหรือว่าเต็มมือถือเลยอะไรเงี้ยตกใจ shutdown ปิดเครื่องไว้ก่อนเลยเสร็จแล้วก็ค่อยเปิดเข้ามาใหม่แล้วทีนี้ว่าตอนล็อกดาวน์เนี่ยเขาก็เสียหายกันไปเยอะใช่ไหมเขาก็เลยกลัวไงว่าจะต้องมีล็อกดาวน์รอบ2ทีนี้คนในประเทศเขาก็เลยรังเกียจนักท่องเที่ยวเพราะว่ากลัวจะเอาเชื้อมาแพร่คือเขาไม่เปิดใจมากกว่าว่าคือเราเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันแล้วอะผ่านมาตั้งหลายเดือนเรารู้สถิติแล้วยุโรปก็พิสูจน์แล้วว่าการเสียชีวิตน้อยลงอย่างมากแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆก็เตรียมพร้อมขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะแล้วฉะนั้นล็อกดาวน์รอบ2เนี่ยน่าจะเกิดยากใช่ไหมก็คือถ้าเราร่วมมือกันน่ะแต่ละประเทศร่วมมือกันน่ะฟื้นฟูการท่องเที่ยวมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่ายังคงเอาความกลัวนำหน้าความเป็นจริงเนี่ยนะต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆ เราก็จะดูว่า115ประเทศที่ยังปิดอย่างสมบูรณ์เนี่ยเขาจะทนไปได้นานแค่ไหนแต่ถึง87ประเทศที่บอกว่าเปิดบ้างแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดสมบูรณ์ใช่ไหมก็ดูว่าทั้งอันที่เปิดแค่นิดๆหน่อยๆเปิดแบบกล้าๆกลัวๆกับที่ปิดอย่างสมบูรณ์เลยเนี่ยเขาจะทนไปได้อีกนานแค่ไหนแล้วก็พวกประเทศที่เปิดเยอะแล้วอ่ะอย่างยุโรปเนี่ยต่อไปเขาจะเป็นยังไงเขาจะกลับมาระบาดหนักเขาจะติดเยอะตายเยอะอีกหรือเขาจะพลิกฟื้นเร็วกว่าที่อื่นนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับมีความคิดเห็นก็โพสต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับสวัสดีครับ